การเป็นเกษตรกรผมคิดว่าทุกคนเกิดมาเป็นหมดแล้วทุกคนคือเกษตรกรปลูกต้นไม้ต้นนึงคุณก็เป็นละ มนุษย์บางทีคิดแค่อยากจะครอบครองไปเรื่อยๆไม่หยุดที่จะอยู่กับสิ่งที่เราอยู่เนี่ยไปด้วยกันต้องการจะไปครอบครองอันนั้นสวยไป นั่นคือการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็ไปช้าๆดูเขาโตไป แต่อย่าไปนั่งจ้องนั่งเฝ้า ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆช้าๆไม่มีอะไรรีบเร่ง
อืม
ไม่เอาไปไขว่คว้าหาอะไรที่มันเร็ว
ค่ะ
แบบเราปลูกจากเมล็ดกล้าโดยที่เราไม่ไปซื้อไม้ล้อมมาปักถ้าซื้อไม้ล้อมมาปักมันไม่ใช่ slow life
Rainbow Aropaya Holistic Clinic เราก็ต้องสื่อออกมานะคะ ให้ generation เดียวกับเราเนี่ยเข้าใจและเห็นคอนเซปต์ในภาพกว้างว่า มันคือ สี่อ สี่อ คืออะไรบ้าง อาหารตา อาหารกายอาหารใจ
อืม
อาหารสมอง เราก็จะมีเป็น ยี่สิบ ห้องนะคะ เป็นอาคารสไตล์ contemporary เหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าเหมือนเป็นศูนย์อายุยืนสำหรับวัยเกษียณ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ในบั้นปลาย แล้วก็ลูกหลานก็มาดูแล แต่ว่าอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญ จะทำอะไรในชีวิตเนี่ย ทุกวันก็ขอให้ทำแบบมีสติ คิด ระวังให้มันชัวร์ให้มันแน่ใจ แล้วก็คอยเตือนสติตัวเองควบคุมอารมณ์ เรื่องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้เป็นพิเศษ อะไรที่แบบเสียใจดีใจเนี่ยเราก็ต้องคอยควบคุม
จริงๆเริ่มต้นมันเป็นเรื่องที่อยากจะปลูกข้าวเท่านั้นน่ะ อยากจะทำอะไรให้มันมีชีวิตติดธรรมชาติมาก จากเราอยู่ในกรุงเยอะๆ พอได้สัมผัสแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่เรา ทุกคนปรารถนาในชีวิตบั้นปลายใกล้ๆสัก ยิ่งคนแก่ยิ่งชอบอะเอาง่ายๆ พักความคิดซะบ้าง สักระยะหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสักวันหนึ่งก็ยังดี ที่ไม่ต้องมีแต่ธุรกิจธุรกิจพอมาที่นี่เราอยู่กับตัวเอง มันได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family ช่อง สามสิบสาม เอช ดี และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก สทรด้วยนะคะ มาเติมพลังแรงบันดาลใจกันทุกๆวันกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์และเป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นมุมมองทัศนคติในเชิงบวกจากแขกรับเชิญที่สลับสับเปลี่ยนกันมานะคะวันนี้เปิดรายการคงจะเห็นกันไปแล้ว นั่นคือตัวอย่างรายการดีๆที่อยู่ในช่อง สาม Family ของเราเองนะคะ นั่นก็คือรายการ Slow Life แนวคิด Slow Life ใช้ชีวิตให้ช้าลง หลายคนยังเป็นความฝันอยู่เลยค่ะ ว่าจะทำยังไงดีชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ ทั้งการทำงาน ทั้งการแข่งขันในอุตสาหกรรมการทำงานของแต่ละคนธุรกิจที่เคร่งเครียดนะคะ หลายคนยังคงฝันอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้ตัวเองช้าลง ขณะที่มีคนอีกไม่น้อยที่เขาเดินไปสู่จุดนั้นได้แล้ว แล้วก็หลายคนก็มาถ่ายทอดเรื่องราวนี้ผ่านรายการ Slow Life วันนี้ดิฉันเชิญคุณบารมี ซึ่งเป็นทั้งผู้ผลิตรายการ เป็นทั้งผู้ดำเนินรายการ เป็นผู้ประกาศข่าวที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ มาพูดคุยในเรื่องนี้ค่ะ คุณบารมีนวนพรัศกุลหรือว่าคุณยอด สวัสดีค่ะคุณยอด
สวัสดีครับพี่หนิงครับ
ค่ะ แนะนำท่านผู้ชมก่อนเลยค่ะ รายการ Slow Life ออกอากาศกี่โมงวันไหนยังไงคะ
เอ่อชื่อเต็มๆคือ Slow Life a Beautiful Day
อืม
นะครับแต่ว่าเรียกเรียกยาวเรียก Slow Life
ค่ะ
เอ่อออกอากาศจริงๆ คือวันอังคาร
อืม
เวลาบ่ายโมงตรงนะครับอ่าแต่ว่ามันจะมีรีรันอยู่ที่ช่อง
ค่ะ
สาม เอส ดี
อืม
ตอนเจ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ
ตอนเช้า
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับเอ่อ Lightning Talk เหมือนกันนะคะ ก็จะไปชมกันได้อีกครั้งหนึ่งตอนเช้าทางช่อง สามสิบสาม เอช ดี ของเรานะคะ
ครับ
เอ่อ รายการนี้เป็นมายังไงคะยอด
คือมันเป็นแนวคิดที่
ความฝันไหม
ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นเป้าหมายที่เราอยากจะเป็นให้ได้
อืม
อยากจะปรารถนาอยากจะให้เป็นนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนชีวิตเนี่ยค่อนข้างเร่งรีบมากจริงๆก็เหมือนคนเมืองทั่วไป
อืม
ที่โอ้โหวันหนึ่งเนี่ยคิวงานตารางเพียบเลย ผมว่าพี่หนิงก็เป็นพี่หนิงก็เป็น
เข้าใจ
แล้วผมก็เชื่อว่าคนเมืองส่วนใหญ่เป็น
ค่ะ
แต่ว่าพอทำอย่างนี้ได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันเริ่มมีผลกับชีวิตส่วนตัว
อืม
โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ
อืม
นะครับ ก็เลยพยายามที่จะลดลดลงไป คือมีปัญหาสุขภาพค่อนข้างเยอะ
อะไรบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
เอ่อ เมื่อก่อนทำงานเนี่ยนะฮะ อ่านข่าวตอนประมาณตีสี่ตีห้า
ใช่
นะครับ อ่านข่าวต่างประเทศที่ช่องสามเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็ตอนเย็นก็คือสี่โมงเย็น
ค่ะ
ช่วงมีช่วงหนึ่งยังทำงานอยู่ที่ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่านข่าวตอนประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
นะครับก็คือสามช่วง
แปลว่ายี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดจะนอนจริงๆ คือนอนกลางวันแต่ว่านาฬิกาชีวิตคนเราอ่ะมัน
ก็นอน
มันผิดปกติ
ใช่ครับ คือนอนช่วงไหนว่างก็จะนอน
อืม
นะฮะ ก็ช่วงไหน
นอนแบบหยอดกระปุก
หยอดหยอดกระปุกสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็กินในช่วงเวลาที่ว่างที่จะกิน
อืม
นะครับ จนกระทั่งมันมีผลกับสุขภาพก็คือว่าเป็นเนื้องอกอยู่ที่เส้นเสียง
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้เราเป็นกรดไหลย้อน แล้วก็ทำให้อาการอาการมันค่อนข้างเลวร้ายลงทุกทีทุกที ก็เลยไปหาหมอ
โอ้
หมอก็บอกว่า คือต่อให้คุณตัดทิ้งไปเนี่ย มันก็ยังคงเกิดขึ้นมาใหม่ได้อยู่
ถ้ายังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่
ถ้ายังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่นะครับ
อืม
นั่นคือจุดเริ่มจุดเริ่มต้นเลยที่ว่าทำให้ผมก็ตัดสินใจว่าอ่ะถ้างั้นผมหยุด ก็คือเลิกรายการหมดเลยเหลือรายการเดียว
ค่ะ
นะครับก็เลย
ก็คือตอนเย็น
ตอนเย็นอย่างเดียวนี่ก็คือเป็นที่มาว่าผมทำอยู่แค่รายการเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทางช่องก็ก็ก็ตกใจเหมือนกัน
ค่ะ
ปกติมีแต่
มีแต่คนมาขอรายการเพิ่มคุณผู้ชม
มีแต่คนขอรายการเพิ่ม
มีแต่คนบอกว่า แค่นี้หนูยังทำไหวอยู่ ยังทำไหวอยู่ ขอเช้าเที่ยงค่ำดึก และก็ยังมีผู้ประกาศพิธีกรคนในแวดวงอาชีพเดียวกับเราอีกจำนวนมากนะคะ
ใช่
ที่นาฬิกาชีวิตต่างจากคนปกติทั่วไป
ถูกต้อง
นอนกลางวัน ตื่นตอนตีหนึ่งตีสอง เข้ารายการตอนเช้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ทีนี้คุณยอดก็เลยเหมือนกับ เอ่อ ตั้งหลักใหม่ นับหนึ่งใหม่ ทิ้งตารางงานเดิมใหม่หมดเลย แล้วก็เหลือเฉพาะตอนเย็น ซึ่งมันทำให้ได้นอนปกติ ตื่นเหมือนคนปกติทั่วไป
ตื่นเหมือนคนปกติทั่วไปมีเวลามากขึ้นแล้วก็ เอ่อเราก็มีเวลาในการที่จะไปคิดงานใหม่ๆมากขึ้นด้วย
อื
นะครับทีนี้พอเราเริ่มที่จะมามีเวลาคิดงานประกอบกับเริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นก็เลยมองคิดว่าเอ๊ะ
ม อืม
เอ่อเราน่าจะทำรายการที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่เป็นอย่างเราสมัยก่อนเหมือนกัน
อืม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 
นะครับว่า ถ้าคุณมีชีวิตแบบนี้สุดท้ายแล้วคุณไม่ได้จบด้วยดีหรอก
ค่ะ
<laughs> มันจะสุขภาพมันจะแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายคุณก็จะเอาเงินที่หามาได้เนี่ยก็ไปรักษาตัว
อืม ไปรักษาตัว ถูกต้อง
นะครับ แล้วเวลารักษาตัวกลับมาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมด้วยนะฮะมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็เลยเอาไอเดียเนี้ยมาผลิตเป็นรายการว่าเอ้ยคุณเดินให้มันช้าลงหน่อยไหมนะครับไม่ต้องเร่งรีบมากแล้วก็เอาไอดอล
อืม อืม อืม
จากสาขาอาชีพต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันในรายการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักธุรกิจ เกษตรกรเชฟ ครูอะไรเงี้ยฮะ
คนดังคนไม่ดัง
ไม่จำเป็นต้องดังแต่ก็มีคนดังเหมือนกันที่ถือว่าเป็น
อืมค่ะ
magnet แล้วก็สามารถที่จะดึงคนโน้มน้าวใจคนได้มากกว่าคนที่เป็นคนดังเนี่ยก็อาจจะมีชีวิตแบบ
ค่ะ
slow life ก็มีเหมือนกันอย่างอาหนิงนิรุตอย่างนี้นะครับอย่างหวานหวานน้องหวานหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่เป็นต้น
ค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของรายการนี้ แล้วก็ตรงเป้าหมายเลยนะคะ
ใช่ครับ
คือช่อง สาม Family ของเราเนี่ยอยากจะสื่อสารเรื่องดีๆแบบนี้แหละค่ะ ดูเราตั้งแต่เช้าจนถึงดึกที่ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ท่านจะได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็เติมพลังแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ข่าวเช้ามาจนกระทั่งก่อนนอนเลยนะคะ
<laughs>
ค่ะ คุณยอดหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ รู้สึกว่ามันใช่ตัวเองแล้วหรือยังสำหรับการทำกับการทำงานแนวนี้ การผลิตโทรทัศน์ รายการโทรทัศน์แบบนี้ คือพี่หนิงถามอย่างนี้เพราะว่าบางทีอะค่ะ
ครับ
เราใช้ชีวิตอยู่กับ ข่าว ซึ่งเราวิ่งแข่งกับสถานการณ์ประจำวัน แล้วมันทำให้นักข่าวจำนวนไม่น้อยที่มีภาวะความเครียดสูงมาก อืม
มีภาวะความเครียดสูงแล้วก็เหมือนกับจะเป็นสมาธิสั้นด้วย
อืม
คือเราไม่สามารถที่จดจดจ่ออยู่กับอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆเราจะต้องตามอยู่ทุกวันตามอยู่ทุกวันเหมือนหมาล่าเนื้อนะครับ
อืม ใช่ เดี๋ยวข่าวนี้ เดี๋ยวข่าวนี้ เดี๋ยวข่าวนี้ข่าวนี้
อ่า
ข่าวนี้แล้วก็ทิ้งไป
ใช่
เอาพรุ่งนี้เกิดข่าวนี้ขึ้นใหม่อีกอะไรแบบนี้
ใช่ มันก็จะเกาะอยู่แค่ผิวๆ
อืม
นะมันจะเปรียบเทียบกับ ผู้สื่อข่าวสมัยก่อนไม่ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะนักหนังสือพิมพ์เขาจะมีเวลาในการเจาะลึกในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับอย่างทุกวันนี้
อืม อืมอืม
มันค่อนข้างไปไวมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นข่าวออนไลน์
ค่ะ อืม
โอ้โหอันนี้ยิ่งเร็วหนักเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออาชีพอย่างพวกเราเนี่ยก็ อ่าห่างไกลจากคำว่า slow life
มาก
มากๆ มากๆ
พี่หนิงเรียกว่าคนละขั้ว
คนละขั้วเลย
คนละขั้วอาชีพนักข่าวเนี่ยนะคะ
คนละขั้ว
เพิ่งมีโพลเมื่อไม่นานมานี้ แต่ว่าเป็นอาชีพในต่างประเทศก็ปรากฏว่าอาชีพไหนที่มีภาวะความเครียดสูงเนี่ยคือถ้าอันดับ
ครับ
top ไฟว์เนี่ย หนึ่งถึงห้าเนี่ยมีนักข่าวอยู่ในนั้นตลอดนะคะ
<chuckles>
ก็จะติดอันดับแบบนี้ตลอด แล้วมันนักข่าวไทยก็เหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะคะ คนที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักนะคะ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เติมเต็มชีวิตของตัวเอง เติมเต็มความฝัน เติมเต็มสุขภาพ แล้วก็ยังแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้คนอื่นด้วย นี่ถือว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะยอด
แต่ผมก็ยังยังไม่สามารถไปถึงจุดที่อ่าเหมือนกับแขกรับเชิญที่มาที่มาสัมภาษณ์ในรายการผมได้นะฮะคือคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเขาไป
อืม เขาค้นพบแล้วแล้วเขาก็เขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบหนึ่ง
ค้นพบและวิถีทางของเขา
ทิ้งชีวิตแบบหนึ่ง ไอ้เราเนี่ยทิ้งทิ้งได้ไม่หมดใช่ไหม
อ่า ใช่คือมันก็ยังแบบติดติดอยู่นะนิดนึง
<laughs> ยังทิ้งได้ไม่หมด อืม
อย่างอย่างเมื่อก่อนตอนตอนที่ยังไม่ได้ทำรายการเราก็รู้สึก slow life ดีนะพอมาทำเราเริ่มไม่
อืมอืม
slow แล้วเหมือนกัน <laughs>
เริ่ม เริ่มต้องผลิตรายการแข่งกับเวลา ต้องส่งช่องออกอากาศอะไรแบบนี้
ใช่ต้องส่งช่องอุ๊ยอาทิตย์หน้าจะเล่นเรื่องอะไรดีอาทิตย์ต่อไปต้องวางแผนยาวเงี้ยโอ้โหก็ก็หนักเหมือนกันหนักเหมือนกัน
ค่ะค่ะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเดินที่มันให้ความสุขนะคะ ทั้งกับตัวคุณบารมีเอง แล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเขาด้วยนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังว่าสิ่งที่ผลิตรายการนี้มาระยะหนึ่งแล้ว แล้วไปสัมผัสกับผู้คนมากมายที่ใช้ชีวิตแบบช้าลงแล้ว เขาค้นพบเรื่องดีๆจากใครยังไงบ้าง ช่วงหน้ามาฟังตัวอย่างดีๆกันค่ะ กลับมาคุยกันต่อกับคุณยอดบารมีนวนพรัตน์สกุลผู้ผลิตและผู้ดำเนินรายการ Slow Life หรือว่าชื่อเต็มๆ Slow Life A Beautiful Day นะคะ <laughs> วันที่สวยงามเมื่อชีวิตคุณช้าลงนะคะ มีตัวอย่างดีๆที่มาเล่าสู่กันฟังไหมคะว่าแขกรับเชิญท่านไหนที่เราไปสัมผัสแล้วแบบโอ้โหเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเราเองด้วย
ครับ เอ่อ ต้องยกให้คนนี้ก่อนเลยฮะก็คืออาหนิงอาหนิงนิรุตนะครับสิริจันยาคือคือ
อืม
คือแกเป็น แกยกตัวเองว่าเป็นเกษตรกร
อืม
นะครับเพราะว่าอ่าเป็นอาชีพที่แกบอกว่าทุกๆคนเป็นได้
อืม
ทำไมต้องเป็นเกษตรกรเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนแค่ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งก็เป็นเกษตรกรแล้ว
อืม
นะครับแต่แกเนี่ยคือเป็นคนที่รักในเรื่องของการปลูกต้นไม้การทำการเกษตรตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ผมก็เพิ่งทราบตอนที่ไปสัมภาษณ์อาหนิง
แปลว่าอยู่ในวงการบันเทิงก็คือก็ทำงานไปแต่ว่าลึกๆในใจเนี่ยหรือว่าทำแล้วเนี่ย
เงินก้อนแรกที่แกได้จากการแสดงแกไปซื้อที่ที่จันทบุรีเลย
อ๋อ นี่แปลว่าเป็นคนมีเป้าหมายชีวิตนะ
มีเป้าหมาย
ซึ่งเราไม่รู้
แกบอกว่า รู้ตัวว่าอยากจะไปอยู่บ้านนอกตั้งแต่เกิด
อย่างนั้นเล
เกิดมาก็รู้ตัวแล้วว่าจะไปอยู่บ้านนอก
ย อันนี้ก็ฮาไปนิดละอันหนึ่งค่ะ
คือคือแกก็ฮาดีนะครับ แล้วก็พอแกได้เงินก้อนแรกมาจากการแสดงเนี่ย แกก็ไปซื้อที่ แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆ สะสมมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ สี่สิบ ปีละ
อืมสี่สิบปีมีกี่ไร่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ อืม
เยอะ
เป็นตำบล
<laughs> เยอะฮะ แล้วก็เข้าไปในที่ของแกก็เป็นเป็นป่า เรียกว่าเป็นป่าแล้วเพราะว่าแกปลูกทุกอย่างแกก็ไม่ได้ไม่ได้ปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยวแกก็
อืม อืม
ปลูกผสมผสานนะครับ แล้วก็
อืม
ทุกเสาร์อาทิตย์แกก็จะไปพักผ่อนไปใช้ชีวิตแบบ slow life จริงๆคือไม่ทำอะไรเลย
อืม ค่ะ
ช่วงเวลางานก็งานจันทร์ถึงศุกร์ แต่พอไปอยู่ที่นู่นก็นั่งชิลๆ
วางทุกอย่างผ่อนคลายโอ
ดื่มกาแฟเล่นกับหมา
้
เนี่ยเพื่อชาร์จแบตตัวเอง
เออเออเออ สุดยอดมากเลยนะแต่ว่าอันหนิงก็ทำแต่ว่าอันหนิงเองเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิงซึ่งเราเราก็น่าจะคาดการณ์ได้ว่าคนในอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยก็เครียดมาเยอะแล้วล่ะ
ใช่แล้วแกก็ทำอย่างนี้มานานแล้ว ก็เครียด
ถูกไหมคะแต่ว่ามีเป้าหมายชีวิตแล้วพอถึงวันหนึ่งนี่ทำได้เนี่ยวางเลยแล้วก็
เครียด
slow life จริงๆสิ่งที่คุณยอดไปเห็นแล้วสัมผัสได้ได้อารมณ์ความรู้สึกอะไรได้ได้ได้วิธีการใช้ชีวิตหรือปรัชญาอะไรจากอันหนิงบ้าง
คือ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือแกเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต
อืมอืมอืม
นะฮะ คือ ในวันที่เราอายุ ยี่สิบเจ็ดน่ะเรายังไม่เคยมีเป้าหมายเลยว่าเราอนาคตเราอยากจะมีจุดหมายว่าเราจะทำอะไร
อืม
เราอาจจะอยากทะเยอทะยานไปเป็นนู่นไปเป็นนี่แต่ของแกเนี่ยคือบอกว่าฉันอยากจะเป็นเกษตรกร
อืม อืม
แล้วก็รู้ตัวแล้วก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆ สี่สิบ ปีเป้าหมายไม่เคยเปลี่ยน
อืม
นะครับ แล้วก็พยายามที่จะไปถึงจุดนั้นให้ได้ แล้วก็จริงๆแล้วแกไม่ได้เพิ่งจะมาทิ้งงานแล้วไปมีชีวิต slow life แต่แกทำอย่างเงี้ยมาตลอดชีวิตของแกอยู่แล้ว
อืม ค่อยๆก้าวมาอย่างมีเป้าหมายมีแผนมีระยะเวลา
ใช่ ใช่ ซึ่งคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้เนี่ยผมมองว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาไม่รู้ว่าเขามีเป้าหมายอะไรในชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำงานไปโดยที่ อันนั้นมาเขาก็เอา อันนี้มาเขาก็เอาไม่เคยทิ้งโอกาสอะไรเลยบางทีก็อาจจะพยายามไขว่คว้าในสิ่งที่มันไม่ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรอยู่ในมือเลย
นะครับ ใช่ อาจจะทำในสิ่งที่มันไม่ใช่กับแนวทางของตัวเอง แต่คิดว่ามันใช่
อืม
ทำตามสังคม ทำตามที่คนอื่นบอกว่าเขาควรจะเป็น
อืม
คนรุ่นใหม่จริงๆแล้วอาจจะต้องถามตัวเองก่อนว่า เฮ้ย เขาอยากจะทำอะไรในชีวิต เขาชอบอะไร
อืม
มี passion ในเรื่องอะไร
อืม
แล้วก็ทำตรงจุดนั้น
อืม
ทิ้งไปบ้าง
อืมอืม
ทิ้งบางอย่างไปบ้างที่มันไม่ใช่ของเรา
อืมอืมอืมแล้วก็คือกำหนดเอ่อชีวิตตัวเองดำเนินชีวิตตามความฝันแล้วก็สิ่งที่ตัวเองมั่นใจเป็นทางของตัวเองมากกว่าที่จะดำเนินชีวิตตามความคิดของคนอื่นหรือว่าคนอื่นคิดว่าดีจริงๆแล้วมันอาจจะสวนทางกันก็ได้กับความเป็นตัวตนข้างในของเรานะคะ
อะไรประมาณนี้ ใช่
แล้วก็อันหนิงเองเนี่ยก็ ตอนหลังนี่ก็คือทำสื่อหลายอย่างด้วยนะ <laughs> นี่เพิ่งมีรายการไปท่องเที่ยว
มีรายการท่องเที่ยว
ลีลามี
ลีลามีไปเที่ยวญี่ปุ่น เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แล้วแต่แต่จริงๆแล้วแกเป็นคนที่
โอ้ยน่าอิจฉา
ที่เป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ active ตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบริษัทแล้วก็
ถูก
ทำเกี่ยวกับเรื่องของนาโนเทคโนโลยี
ค่ะ สุดยอดมาก
<laughs> คิดได้ยังไงคือเป็นคนที่อายุถ้าผมอายุเท่าแกเนี่ยผมคงจะแบบ
เออ เริ่มพักแล้ว
เริ่มพักแล้วแต่แกยังคงแบบมีไอเดีย
อืม
create ตลอดเวลาว่าเอ้ยเกษตรกรเนี่ยหรือครัวเรือนต่างๆเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรเขาเจอเรื่องของมดของแมลงแกก็เอาไอเดียเนี้ยมาพูดคุยกับนักวิจัยมาต่อยอด
อืม อืม ต่อยอด อืมอืม
อ่ะคุณเอานาโนเทคโนโลยีมาใส่กับพลาสติกนะแล้วมันไล่มดไล่แมลงได้
อืม
คือเอาปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรจริงๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้สร้างนวัตกรรมขึ้นมา
อืม
ถือว่าดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วงานวิจัยเนี่ยที่ที่เกิดในห้องทดลองเนี่ยนะฮะน้อยมากที่จะถูกนำไปใช้จริงเพราะว่าคิดจากห้องทดลองแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปประยุกต์ใช้ในในสถานการณ์จริงได้แต่ของกีของแกเนี่ยนะฮะคิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้ง่าย
ค่ะ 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 แล้วก็มีตัวเชื่อม บางทีคือคนที่ประสบปัญหากับนักวิจัย ไม่ ไม่มีคนกลางมาคอยเชื่อม
ๆใช่
มันก็เลยไม่เอางานวิจัยมาแปลเป็นผลในเชิงปฏิบัติได้จริง ก็อยู่บนหิ้งอะไรแบบนี้เยอะเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
พี่หนิงเป็นห่วงเลยรู้ป่ะ ประเดี๋ยวอันหนิงนะคะ ชีวิตจะไม่ได้ slow life เลยนะคะ
<laughs>
<laughs> กลับมาทำงานเยอะอีก
นั่นน่ะสิผมก็ยังงงแกเหมือนกันนะ
แต่ก็เชื่อว่าถ้าเป้าหมายแบบนี้เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์คงลุยไปเลย เสาร์อาทิตย์ก็พักไปเลย
ครับ
ก็ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราสามารถทำตามได้อยู่นะคะ
ใช่
มีชีวิตอื่นอีกไหมคะ ที่ ที่น่าสนใจ พี่หนิงเห็นว่ามีเชฟ เออเชฟ
อ๋อ
เชฟวิชิต เป็นยังไง
อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่แบบผมก็อึ้งมาตั้งนานแล้วนะฮะคือเป็นเชฟโรงแรมโอเรียนเต็ล
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เชฟครัวไทย
ค่ะ
นะครับซึ่งเอ่อเป็นเชฟก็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 ทำอาหารน่ะก็คือแค่ทำอาหารก็คือจบแล้วงานแต่แกต้องการนำวัตถุดิบที่ปลูกเองมาให้แขกรับประทาน
ก็ยุ่งนะ อืม ค่ะ อืม
ถึงขั้นต้องปลูกข้าวเอง
เพราะอะไร เพราะว่า เอ่อ ปลอดสารพิษ เพราะว่าได้ทำกับมือ ทำจากใจ อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
คือ
มันขนาดไหนฮะ
จุดจุดจุดประสงค์เดียวก็คือว่าแกบอกว่าแกเกิดมาเป็นคนไทย
อืม
คนไทยส่วนใหญ่รู้เกี่ยวกับข้าวว่าเรากินข้าวทุกวันเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าข้าวเนี่ยมาได้ยังไง
ค่ะ
ปลูกยังไงแกก็เลยอยากจะปลูกเอง <laughs> แค่นั้นเองแล้วพอไปทำเองจริงๆมันก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าก็
แต่ก็ทำ
ก็ก็ทำได้ก็ทำได้ทำมาเนี่ย
แต่แปลงใหญ่โตไหม หรือว่าขนาดพอเหมาะที่จะเอาไปเข้าครัวโอเรียนเต็ลตัวเอง
เอ่อ พอเหมาะ อันนี้เป็นเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มากนะครับแล้วก็อยากจะปลูกข้าวเองปลูกในพื้นที่บริเวณบ้านเนี่ยไม่เกินร้อยตารางวา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าหนึ่งงานเนี่ยแหละก็ปลูกข้าวแล้วก็เอามาเก็บเพราะว่าจริงๆแล้วหนึ่งงานเนี่ยปลูกข้าวได้โอ้หลายหลายกิโลนะฮะแล้วก็ทานไม่หมดหรอกครับ
อ๋อจริงเหรอ ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าจะนำไปใช้สำหรับโรงแรมมันคงจะไม่พออันนี้คือแกต้องการจะเรียนรู้วิธีการปลูกข้าวแล้วก็ปลูกเป็นแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีนะครับก็ดีต่อสุขภาพคนปลูกและคนกิน
ค่ะ อืม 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 โอ้โห แล้วดูสิคะ เขียวขจีขนาดนี้ ก็เป็นแปลงไม่เล็กนะคะเนี่ย
ใช่
เหมือนกับว่าน่าจะเป็นสัดส่วนที่เหมือนเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเลยนะ
อ่า ก็ไม่เล็ก ใช่พอเพียงแล้วก็เนี่ยฮะแกก็อันนี้อันนี้คือเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ
ค่ะ
ปลูกเองเกี่ยวข้าวเอง
ค่ะ นี่อยู่ที่ไหนคะ
อ่า อันนี้อยู่ที่แถวๆพัทยาครับ
อ๋อค่ะ
ตรงเลียบเลียบมอเตอร์เวย์
ค่ะ
นะครับเนี่ยบ้านแกก็เนี่ยมีช่วยกันเอาคนงานเอาญาติเนี่ยมาช่วยกันเกี่ยวข้าว
โอ้ อยู่กันอย่างเรียบง่าย
นะ ที่สำคัญคือมียุ้งข้าวของตัวเอง เกษตรกรชาวนาเดี๋ยวนี้ไม่มียุ้งแล้วนะฮะ คือเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเอาไปขายเลย
เออ
จะโดนลงสีกดราคาก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามาแล้วก็ต้องขาย เพราะไม่มีที่เก็บ
ค่ะ
แกมีที่เก็บข้าวของตัวเอง มียุ้งข้าวเนี่ยฮะ ก็ตากข้าวไว้ เป็นรุ่นรุ่นไป ฤดูกาลนี้ก็ตากไว้ชั้นบนสุด ฤดูกาลต่อไปก็ตากไว้ แล้วก็ค่อยไล่กินไปเรื่อยๆนะฮะ
เจ๋งอะเออ ค่ะ คุณยอดได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตของเชฟ
คือ เป็นเป็นชีวิตที่ เรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ให้ถึงสุดที่สุด
อืม
เพราะว่าเชฟเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนปลายของห่วงโซ่อาหารก็คือว่า
อืมอืม
มีวัตถุดิบมาคุณก็ทำไปให้แขกกิน แต่ว่าเชฟวิชิตเนี่ยอยากจะรู้ไปถึงต้นตอ
ค่ะ เริ่มนับหนึ่งของห่วงโซ่อาหารเลย
นะครับ ใช่ ถ้าอยากจะรู้อะไรต้องรู้ลึกจริงๆ เพราะถ้าแขกถามว่าไอ้ข้าวคุณปลูกยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมทำอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ เออ
คือแกเป็นหัวหน้าเชฟครัวไทย
อืม
คือขั้นสุดยอดของครัวไทยในในโอเรียนเต็ลละ
ค่ะ
นะแกก็เลยอยากจะรู้ลึกไปจนถึงว่าวัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องข้าวเป็นเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
กินข้าวมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันทำยังไงมันปลูกยังไง
ค่ะ ค่ะ เวลาที่คุณยอดไปถ่ายทำแบบนี้เนี่ย เลือกแขกรับเชิญยังไงคะ
ก็เนื่องจากว่าผมผมทำเกษตรทอนิวส์อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็พอที่จะมี
ค่ะ มีฐานข้อมูลอยู่อืม
ฐานข้อมูลอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เป็นเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีวิถีชีวิตแบบ slow life อยู่แล้วแต่บังเอิญว่าบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้เป็นเกษตรกรเต็มตัว
อืม
เขาเป็นคนเมือง นะ ตรงนี้มันก็เลยน่าที่จะหยิบมาอยู่ใน slow life แทนที่จะไปออกเป็นข่าว เพราะว่าข่าวเนี่ยมันก็จะเป็นข่าวรายวันเป็นปัญหาเกษตรกรเป็นเรื่องผลกระทบนู่นนี่แต่ชีวิตเหล่านี้มันออกไปเป็นข่าวไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะมันต้องใช้เวลาในการที่จะเจาะลึก
คือในเชิงคุณค่ามันต่างกัน
คุณค่าต่างกัน
อืม
เราก็เลยนำดึงเนื้อหาเหล่านี้มารวมๆรวมๆกันแล้วก็เอามาออกใน slow life
อ
หืรือบางทีก็ไปอ่านหนังสือเจอบ้างเจอนิตยสารบ้างแล้วก็
ม
มีประเด็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่เราไปขยายให้มันลึก
อืม
อะไรเงี้ยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วความเป็นเกษตรกรกับชีวิตแบบ slow life อาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นเสียทั้งหมดทุกชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราอาจจะมีตัวอย่างอื่นๆที่จะฟังจากคุณยอดอีกในช่วงหน้านะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาคุยเรื่องราวดีๆแบบนี้กันต่อค่ะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชีวิตที่ช้าลงอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรอย่างเดียว มีตัวอย่างอื่น ๆ ที่คุณยอดไปสัมผัสมาแล้วก็นำนำเสนอในรายการไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วก็มีมีหลากหลายเรื่องราวนะครับ อย่างเช่นเอ่อสมมติโรงเรียนโรงเรียนที่อ่ารุ่งอรุณที่แบบสอนเอ่อโรงเรียนทางเลือกนะแนวพุทธ
โรงเรียนทางเลือก อืมอันนี้ก็ให้เด็กๆช้าลงอืม
เด็กๆช้าลงนะครับ มีศิลปินวาดภาพสีน้ำคุณเป้สีน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
หรือว่าอย่างเอ่อคุณโบที่เป็นอ่าเจ้าของ The Arokaya Rainbow Arokaya
ค่ะ
Resort นะครับ and Spa
ค่ะ
เขาก็ทำในเรื่องของรีสอร์ทเพื่อสุขภาพ เพื่อให้คนที่เป็นคนเมืองเนี่ยแหละเสาร์อาทิตย์อาจจะอยากมาดีท็อกซ์
อืม อืมอืมอืม
พิษจากร่างกายทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย
ค่ะ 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 โดยส่วนตัวเขาก็คือมีแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของตัวเองไหม เจ็บป่วยหรืออะไร
เอ่อ
หรือว่าอยากจะมองเห็นปัญหานี้ยังไงคะ ถึงอยากจะมาทำแบบนี้
คุณแม่คุณแม่เขาฮะคุณแม่เขาทำสถานปฏิบัติธรรมมาก่อน
อ๋อ
นะครับในในที่เป็นที่ดินเดียวกับดีอโรคยาเนี่ยแหละครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนหลังก็ขยับขยับขยายขึ้นมาจากที่มีสถานที่ปฏิบัติธรรมก็มาเป็นเรื่องของดีท็อกซ์สุขภาพ
อ๋อ อืม
รับประทานอาหารที่เป็นออร์แกนิกนะครับ
โอ้มีฟังธรรมด้วยอ้อ
มีฟังธรรมนะฮะมีการมาอบรมธรรมะทุกๆวันพระอะไรประมาณนี้
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
อ๋อใกล้ๆ
นะครับแล้วก็อยู่ริมน้ำบางปะกง
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะไปล้างพิษดีท็อกซ์วัด เรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเอง
อืม
นะฮะแล้วก็ รับประทานอาหารของเขาที่เขาเลือกมาตามตรงกับกรุ๊ปเลือดของเราเอง
ธาตุอะไรแบบนี้ อ๋อ อ๋อ อ๋อกรุ๊ปเลือดค่ะ
ตรงกับกรุ๊ปเลือด กรุ๊ป โอควรจะทานอะไรเอควรจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มีหลายสูตรนะเดี๋ยวนี้นะ อืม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 
แล้วก็ ห้องพักของเขาก็จะเป็นห้องพักที่มี ผ้าปูที่นอนหมอนที่เป็นเหมือนกับเป็นแม่เหล็กอะไรประมาณนี้ที่แบบดีต่อสุขภาพอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ
คือทุกอย่างมันอยู่ในธีมเดียวกันหมดเลยคือธีมเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
กินนอนปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย
ค่ะ ทั้งกายใจสติปัญญาได้กลับมาชาร์จแบตกลับมาทำงานได้
ได้ ที่สำคัญคือคุณโบเนี่ยนะฮะอายุ ยี่สิบ กว่าเอง
โอ้โห คนรุ่นใหม่มาก
คนรุ่นใหม่มากเขาก็สนใจในเรื่องของสุขภาพเรื่องของชีวิตแบบ
ๆอืม
slow life
อืม
เพราะว่าเขาก็อาจจะได้รับการสั่งสมมาจากคุณแม่เขาอะนะครับที่สนใจในเรื่องของธรรมะนะครับจนกระทั่งเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะไปทำงานแบบในเมืองอะไรประมาณนี้ก็มาดูแลตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ นี่ก็คือเป็นแนวทางการไปค้นพบแล้วก็ไปสัมผัสกับแขกรับเชิญ แล้วก็มานำเสนอแบ่งปันกับคุณผู้ชม ทีนี้คุณยอดเองสัมผัสกับเรื่องราวแบบนี้แล้วอะค่ะ มันให้อะไรกับชีวิตคุณยอด แล้วก็คือทุกวันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราเองเราก็ยังละวางทุกอย่าง หรือว่างานการของเรายังก็ยังมีภาวะความเครียด ก็ยังเร่งรีบไม่ได้ slow life ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ คุณยอดคิดว่าพอทำรายการแบบนี้เนี่ยทำให้ตัวเองมีฝันอะไรต่อไหม <chuckles>
คือมีฝันเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราเราก็มีเป้าหมายเหมือนกันนะครับผมมีเป้าหมายอยากที่จะมีชีวิตแบบ slow life ผมว่าเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเลิกทำงานนะ
ค่ะ เลิกทำงาน <chuckles>
เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่นั่นเองนะครับคือแต่จริงๆแล้ว
เออ
ชีวิตนักข่าวอย่างพวกเราผมว่าสนุกกับการทำงาน
ค่ะ
นะผมว่า ถ้าเราอยู่เฉยๆอืม
มันเป็นดีเอ็นเอของมนุษย์สายพันธุ์ประหลาดนิดนึงฮะ
ประหลาดคือถ้าหยุดทำงานผมว่าจะเฉาตายซะก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อาจจะทำงานไปเรื่อยๆแต่ว่าทำน้อยลง
อืม
ไม่ได้ทำแบบว่าโอ้โห
หามรุ่งหามค่ำอืม
หามรุ่งหามค่ำนะครับเหมือนกับ
ๆ
หนูติดจั่นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือว่าพยายามที่จะ
อืม ๆ แบ่งเวลาตัวเอง
ใช้ชีวิต slow life มากขึ้นแบ่งเวลาตัวเองให้เวลากับครอบครัวให้เวลากับสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเวลางานอาจจะประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทุกวันนี้เวลางานอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็อีก
อืม
ยี่สิบห้า ให้ครอบครัวอีก ยี่สิบห้า ให้การออกกำลังกายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยผมว่าทั้งสุขภาพร่างกายเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ อืม
โรยลาไป
อืม
เวลาที่เราจะให้กับการงานเนี่ยมันก็อาจจะต้องโฟกัสในบางเรื่อง
อืมๆ
อาจจะแบบทำทุกเรื่องไม่ได้ผมเชื่อว่าอย่างนี้เป็นทุกคน
ค่ะ ทำสิ่งที่มีคุณภาพมากขึ้น ประณีตมากขึ้น
เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ
ค่ะ เน้นความประณีตในชีวิตมากขึ้นนะคะพี่หนิงเชื่อว่าพอโตขึ้นทุกคนก็จะเริ่มแสวงหาสิ่งเหล่านี้
ใช่
แล้วเราก็จะค้นพบเองนะคะว่าเรารักสิ่งไหน ทำสิ่งไหนได้ดี แล้วก็เลือกบรรจงประณีตกับงานนั้นๆ อย่างลึกซึ้งที่สุด เต็มที่ที่สุด ส่วนเรื่องไหนที่คนอื่นทำได้ ก็ละวางบ้าง อันนี้ก็จะทำให้คนทำงานเนี่ยค่ะ สามารถที่จะแบ่งเวลาคืนกลับมาให้ตัวเองได้มากยิ่งขึ้น
ใช่ คือเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ๆบ้าง
อืม
คือเราเราก็ต้องเข้าใจนะว่าธรรมชาติของของโลกเนี่ยมันก็คือว่าเราจะไปคว้าทุกอย่างไว้เป็นของเราเองหมดก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็เปิด เปิดใจบ้าง
อืมค่ะ
นะฮะก็จะไม่ต้องเครียดด้วย
ค่ะ อันนี้ไม่เพียงแต่อาชีพนักข่าวที่เราที่เราแบ่งปันกันนะคะ แต่ว่าทุกๆอาชีพ แล้วก็ทุกๆภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นในท่านผู้ชมนะคะ ก็ลองดูค่ะ หยิบจับสิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวอย่างมาเป็นแรงบันดาลใจให้นะคะ แล้วก็ตัวคุณยอดเองก็ค้นพบสิ่งที่เป็นความสุขของตัวเอง แล้วก็เป็นผู้ที่นำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่อง สาม Family นะคะ ผ่านรายการ Slow Life A Beautiful Day วันไหนนะ วันอังคาร
วันอังคารบ่ายโมงตรงครับ
ค่ะ ติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ชมย้อนหลังมีแฟนเพจด้วย
มีแฟนเพจด้วยมี YouTube Channel
อืม
ไปดูย้อนหลังได้ทุกตอนเลย
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณยอดมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องดีๆกันโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่ นี่ยังไม่ได้คุยอีกหลายเรื่องเลยนะคะจากคุณยอดค่ะ
ได้ครับผม หลายเรื่องครับ
จะบอกว่าเป็นมนุษย์ที่แสวงหา slow life นะคะ แต่ว่าเพิ่งเรียนจบปริญญาเอก <laughs> เป็นด็อกเตอร์กำลังจะถามอยู่ว่าเวลาที่ไหนไปเรียน
<laughs> ช่วงนั้นไม่ช่วงนั้นไม่สโลว์เลยนะครับพี่หนิงทั้งทำงานทั้งมีลูกทั้งเรียนเอกทั้งอะไร
คือเคี่ยน เคี่ยนตัวเองน่าดูมาเหมือนกันกว่าจะค้นพบใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่ใช่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจบแล้วเริ่มตัด
ค่ะ อืม
เรียนก็จบแล้วลูกก็มีแล้วนะครับงานตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มสบายขึ้นกับชีวิต
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ในฐานะพี่น้องกันในช่อง สาม Family นะคะ ขอบคุณคุณยอดอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่ง หวังว่าคงจะเติมพลังแรงบันดาลใจให้ทุกท่านในวันนี้นะคะ คุณยอดบารมีและดิฉันสายสวรรค์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ